รีวิวรีวิวเครื่องเล่นเทปนอนนะฮะยี่ห้อ Sony โมเดล ที ซี หนึ่งสี่หกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ใช้ได้เต็มระบบเลยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ สายไฟจะสั้นหน่อยนะฮะ เป็นสายไฟตัวหัวเล็กนะฮะ ตัวนี้ใช้ไฟหัวเล็กมาก ผมมีแค่ให้แค่หนึ่ง เมตรนะฮะ ตัวนี้จะแจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาครอบไมค์อันนี้ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับไมค์ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไป ไม่มีฝาครอบให้มันสวยเฉยๆนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบทุกระบบ แจ้งตำหนิอันที่สองคือไม่มีฝาปิดรังถ่านนะครับ ซีเรียลอะไรยังอยู่อยู่เลยสภาพดีมากนะฮะ ตัวนี้ทดสอบใส่ถ่านให้แล้วสี่ก้อนเป็นถ่านไฟฉายบ้านเรา ใช้งานได้ปกติเลยนะครับรังถ่านยังดีอยู่นะฮะ นะฮะ ตัวนี้หูหิ้วได้นะครับ สามารถหิ้วได้ อย่างนี้เป็นเทปนอนนะฮะ หรือว่าตั้งนอนอย่างนี้ หรือว่าจะตั้งอย่างนี้ นะ ใช้ขา ขาหิ้ว ตั้งให้มันออกมาเป็นแนวนี้นะอย่างนี้ก็สวยนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ มีสายไฟแถมให้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะ ฝั่งนี้จะมีปุ่ม tone volume นะฮะ ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมด เลขเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เดินปกติทุกอย่าง สถานะไฟ ไอ ซี แบตติดทุกอย่าง เดี๋ยวทดสอบให้ดู ไมค์ up นะฮะ ไมค์ up ได้ปกติแค่ไม่มีฝาครอบนะฮะ มามาดูฝั่งข้างล่างจะมีช่อง ไมค์ รีโมท line in แล้วก็ headphone ก็คือหูฟังเซลล์ปกติ test ทุกอย่างแล้วปกติ แต่ว่า line in ตัวนี้ออกแบบไม่ให้ออกลำโพงนะฮะ มันจะออกหูฟังถึงจะได้ยินเวลาอัดนะฮะ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไปนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มจากระบบ line in ผมจะเปิดจากเครื่องนี้นะฮะ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะเพื่อเข้าช่องนี้ได้ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะ มันต้องใช้กับระบบ line in ตัวนี้ต้องใช้กับระบบนี้นะฮะ เปิดเดี๋ยวเปิดจากเครื่องนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้คือผมเปิดแล้วนะฮะ
มหิดล
นี่คือมันดังแล้ว แต่มันไม่ออกตรงนี้นะ เรา ต้องใส่หูฟัง มันออกแบบมาให้ใส่หูฟังอย่างเดียว line in จะออกหูฟัง นะครับ ก็ต่อเมื่อ เนี่ย ตอนนี้ผมเสียบหูฟังแล้วนะ มันไม่ออกลำโพงนะครับ กด record นะฮะ เนี่ยฮะดังละ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ฟัง
ประชาชนมาแสดงเพื่อฉีดวัคซีนค่ะ
เนี่ยเสียงออกหูฟังนะครับ
กรณีมีข้อ
เสียงที่จากจากเครื่องนี้นะฮะ แต่ผมจะลองถอดหูฟัง มันไม่ออกลำโพงนะครับ มันออกแบบมาให้ออกหูฟังอย่างเดียว ก็คือเอาไว้ ใส่หูฟังเพื่ออัดเทปนะฮะ line in จะติดก็ต่อเมื่อเรากด record นะครับ มันออกแบบมาให้อัดลงสู่เทปนะ อันนี้ที่ผมเปิดอยู่ อันนี้คือเสียงใน ในเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะถอด เดี๋ยวผมจะถอดหูฟัง เราจะลองฟังที่เราอัดเมื่อกี้นะครับ กอซ้ายนะฮะ กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ ตอนนี้เสียงไม่หย่อนมียานเสียงดี นะฮะ อันนี้ที่อัดเนี่ย
ให้นำหลักฐานการรับวัคซีนเดิม
ที่อัดจากเครื่องนี้เมื่อกี้นะครับ
และบัตรประชาชนมาสนามเพื่อฉีดวัคซีนค่ะ กรณีมีข้อสงสัย
นะฮะเลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ประชาสัมพันธ์ โรงพยาบาลอนันทมหิดลโทร
นะฮะ เวลาเราจะฟังเวลาเราอัดจาก line in อุปกรณ์ภายนอก เราเปิดจากโทรศัพท์นะฮะ ต่อเปิด YouTube เพื่อเข้ามาอัดในเทปอย่างเงี้ย เราต่อเข้า line in ปุ๊บ เราเสียบหูฟังนะครับ ถึงจะได้ยินว่าเราเปิดอะไรอยู่นะครับ มันไม่ออกลำโพงให้นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้อธิบายละเอียดเลยนะฮะ หูฟังเสียบปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดจากไมค์เดี๋ยวผมทดสอบอัดจากไมค์นะ กด ไอ ซี กด ไอ ซี นี่เทปจะหมุนเลยนะครับ ทดสอบไมค์หนึ่งสองสามทดสอบเนี่ยสถานะไฟจะติดบอกโชว์นะครับ ลองมาฟัง ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ประชาสัมพันธ์ โรงพยาบาลอนันทมหิดล โทร ศูนย์ สาม หก
เทปจะหมุนเลยนะครับเนี่ยฮะที่ผมกดอัดเมื่อกี้จากไมค์นะครับ
ทดสอบไมค์หนึ่งสองสามทดสอบ
อืมไมค์สามารถอัพได้นะครับ กดขึ้นลงได้ แค่ไม่มีฝาครอบนะครับ
และเวลาราชการค่ะ
นะฮะต่อไปฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ ใช้ถ่านได้นะฮะตัวนี้นะฮะสภาพสวยนะครับ มีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ อ่าเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทป
君の行く道は果てしなく遠い。
เลขเคาน์เตอร์เดินนะฮะ
なのになぜ
volume ได้ไม่คอกแคกนะครับ โทนปรับได้เนี่ยโทนปรับได้นะครับ
君は
เสียงดีครับ
行くのか、そんなにして
ไม่มีฝาปิดหลังถ่านนะฮะตำหนินะครับ
君のあの人は今は
ใช้ถ่านได้ด้วยนะครับ
もういない。
ตั้งพื้นแนวราบได้นะ ตั้งแนวตั้งอย่างนี้ได้นะครับ
何を探して
อ่าเดี๋ยวกอขวาให้ดูนะกอขวานะครับ เวลากด stop eject นี่มันจะเด้งขึ้นอย่างเดียวเลยมันเบรกไม่ได้นะสำหรับอันนี้กอซ้ายนะครับ เนี่ยชอบเด้งขึ้น สงสัยมือมือผมแรงไป อันนี้ถ้ากดพอดีนะ ถ้ากดพอดีมันจะไม่นี่แต่มือผมแรงออกประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้ากดแบบ เบาๆ มันก็ไม่เด้งนะฮะตามตามนี้นะครับ โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ